สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวานะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น Poco M3 นะครับ มีมาให้ซ่อมบ่อยๆนะครับ รุ่นนี้เป็นกันแทบทุกเครื่องเลย อาการก็คือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ หลังจากที่ปิดเครื่องไปก็เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ หรือหลังจากที่กดรีสตาร์ทไปก็เปิดเครื่องไม่ติด หรือหลังจากที่อัปเดตเวอร์ชันไปแล้วก็เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ มันเป็นปัญหายอดฮิตของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็ต้องไปแก้ไขที่ตัวบอร์ดนะครับ ต้องแกะมาทำภายในบอร์ดนะครับ ถึงจะเปิดติดนะ เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็แก้ไขอะไรข้างในให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่า รอสักครู่นะครับ เครื่อง Xiaomi Poco M3 นะครับ หลังจากที่ได้แกะบอร์ดทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดติดแล้วชาร์จเข้าด้วย เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ เห็นสายฟ้าชาร์จไหมชาร์จเข้าแล้วนะครับ แบตมันไม่มีเลยนะครับ ผมได้ชาร์จมาสักพักหนึ่งแล้วเป็น 18% นะครับเนี่ยเข้าหน้าจอได้นะครับ เนี่ยเปิดติดแล้วนะครับ เห็นไหมแล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าไปนึกรหัสผ่านนิดนึง เพราะว่าลูกค้าบอกไม่ได้ใช้นานนะครับ ทิ้งเครื่องไว้หลายเดือนเลยจำรหัสผ่านไม่ได้ เดี๋ยวก็ถ้าจำไม่ได้จริงๆก็ต้องไปล้างเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับใช้งานได้แล้วนะ ใครที่มีอาการดับนะครับ พวกเครื่อง Xiaomi Poco อะไรพวกเนี้ยหรือว่ารุ่นอื่นก็ได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับลงที่อยู่ติดต่อไว้แล้วนะที่ Facebook นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ